มาจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายกบพากินบักม่วง แก่นแดด ร้อนเนาะออกมาจากยายกบไปปลูกกันต้นไม้ไปเปลี่ยนกระถางดินมาพี่น้องจ๋ามายั่วๆน้ำกันเลยนี่น้ำลายแตก พริกกะปิหวานๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินแก่นโอ้ยออกมาเวียนหัวเลยพี่น้องจ๋าร้อนหลายเนาะอากาศร้อนหลายแดดคักวันนี้พี่น้องดู มาคุยกะปิหวานน้ำกันพี่น้องมาโอ้ยอยากมีอัน ปลาแดกหน่อยเนาะปลาร้าหน่อยเป็นตัวเนาะฉีกเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อ โอ้ยยายกบ อืม เปรี้ยวได้ใจพี่น้อง มะม่วง หั่นชิ้นใหญ่ๆ เนาะ มาเพื่อนเพื่อน มาเลยจ้าอืม เค็ดแขวเลยวะเนาะเปรี้ยวหลาย อืม กินให้สมอยาก อืม คุยคุย คำใหญ่ๆเพื่อนๆอืมอืมอืม